ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้ประกอบการนะคะซึ่งเรียกได้ว่าธุรกิจวันนี้น่าสนใจนะคะในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะเราก็ต้องนึกถึงภูมิประเทศที่งดงามวัฒนธรรมของเขาที่เป็นเอกลักษณ์นะคะรวมถึงอาหารญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าเทรนด์มานี่แบบคนไทยชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะไม่เฉพาะเรื่องราวของญี่ปุ่นนะคะในเรื่องของอาหารเท่านั้นนะคะแต่ว่าธุรกิจในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มต้นมาจากเรื่องราวของไม้ไผ่นะคะขยับมาเป็นตะเกียบขยับมาเป็นยังไงจนกลายมาเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะเกือบเรียกได้ว่าจะครบวงจรเกี่ยวกับในแง่ของอาหารนะคะน่าสนใจมากนะคะกับบริษัทกลุ่มบริษัทกุศมัยกรุ๊ปจำกัดนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัทกุศมัยกรุ๊ปจำกัดนะคะดร.วิโรจน์ กุศลมโนมัยค่ะนั่งอยู่ข้างเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.วีรพลขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องบอกว่าอาริกาโตะโกไซมัสเลยไหมคะ พูดภาษาญี่ปุ่นเลยเนื่องจากว่าธุรกิจของกลุ่มของกุศมัยกรุ๊ปเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับวงจรของอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเป็นกุศมัยแบมบูหรือว่าเป็นธุรกิจทำไม้ไผ่ข้ามไปถึงตะเกียบเรื่องราวเป็นยังไงคะถึงได้ไปเกี่ยวข้องกับวงการอาหารญี่ปุ่นอุปกรณ์อาหารญี่ปุ่นครบวงจรเลย
ครับ เมื่อ 21 ปีก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทเราก็ได้ร่วมทุนกับไต้หวันนะฮะ
ค่ะ
เปิดเป็นธุรกิจ เป็นโรงงานทำตะเกียบ
ค่ะ
นะฮะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งออกไปไต้หวันนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการขยายตลาดในประเทศไทย นะครับแล้วก็ทำตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน
ค่ะ
ค่ะ
ไล่ไปเรื่อยๆไม้จิ้มฟันไม้เสียบไม้ตะเกียบนะฮะ
ค่ะ
ที่มาจากไม้ไผ่ทั้งหมด
แล้วก็เสื่ออะไรต่างๆฮะ
ค่ะ
อืม
ไปถึงเรือซูชิเรือ
ค่ะ
ค่ะ
ซาชิมินะครับ
ค่ะ
ไม้จิ้มฟันยันเรือซูชิ
เอ๊ะ
ยันเรือซูชิ
เรือนี่เขาก็ใช้ไม้ไผ่เหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช้ไม้ไผ่เหมือนกันครับครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
อืม
ไปถึงพื้นไม้ไผ่
ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ใช้พื้นปาเก้ไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็
อ๋อบรรยากาศในร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ทำไปถึงจุดนั้นก็ ครับก็ส่งไปประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักแล้วก็
ค่ะ
ร้านอาหาร ในยุโรปร้านอาหารญี่ปุ่นในยุโรปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็ ตรงนั้นก็จะได้ ไปเดินทางไปญี่ปุ่นบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นสินค้าเยอะแยะนะฮะก็จะมีเครื่องครัวญี่ปุ่นนอกจากจะมีไม้ไผ่หรือก็ไม้
ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกเซรามิกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก ABS พวก
ค่ะ
ค่ะ
พลาสติกอะไรต่างๆแล้วก็ไปสนใจเตะตาตัว
ค่ะ
ABS นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นพลาสติก
ค่ะ
อืม
ผมก็เลย มาเปิดอีกบริษัทหนึ่งเป็นกุศมัยคิทเช่นแวร์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำส่งลูกค้าในกลุ่มเดิมนี่นะฮะแ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต่นอกจากไม้ไผ่แล้วก็มี ABS ด้วย
อืมมีอะไรบ้างคะที่เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากพลาสติกหรือว่า
ค่ะ
พลาสติกก็จะเป็นพวกกล่องเบนโตะซึ่งเป็นสินค้าที่ไม้ไผ่ทำไม่ได้หรือไม้ทำไม่ได้นะครับ
ABS เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพวกกล่องเบนโตะเป็นอะไรที่เป็นเซตๆนะครับ
อืม ค่ะที่เหมือนเรากินอาหารชุดอาหารกลางวันอะไร
ค่ะ
ใช่ใช่
อย่างนั้น
อ๋อ
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
ชุดอาหาร
อย่างนั้นครับ
เป็นกล่องค่ะ
กล่อง
กล่องเบนโตะคือกล่องอาหารกลางวันอะไรของเขา
ถ้วยซุป
ค่ะ
นะถ้วยซุปใช่
อืมค่ะ
ถ้วยซุปนะฮะถ้วยซุปมิโซะนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยเกิดมีสินค้าตอนนี้มีประมาณ สินค้าอยู่ประมาณ1,200
ค่ะ
item ในบริษัทของเรา
อืม
อืม
เกี่ยวกับที่ใช้ในร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็หลังจากมีเรียกได้ว่าขยายรายธุรกิจออกมาอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการเรียกได้ว่ามีขยายธุรกิจเพิ่มอีกไหมคะหลังจากนั้น
ครับมีขายธุรกิจเพิ่มแต่ว่าตอนที่เราทำเกี่ยวกับอุปกรณ์อาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นโชคของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่กระแสของอาหารญี่ปุ่นมันมาแรงนะฮะจากการเริ่มต้นของโออิชิกรุ๊ปอะไรต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้ร้านอาหารญี่ปุ่นจาก200กว่า250ล้าน
ค่ะ
ขยายเป็นพันกว่าล้าน
ค่ะ
อืมค่ะ
ในถึงจนถึงปัจจุบันนะครับและต่างประเทศก็มีกระแสตรงนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้สินค้าของบริษัทเราขายดี
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำเป็นคลัสเตอร์ก็คือเอาสินค้าเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ทั่วโลกนะรวมทั้งวัตถุดิบด้วย
ค่ะ
มารวมกันในจุดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ร้านอาหารมีความสะดวกเพราะเราก็ได้คลุกคลีกับลูกค้าบ่อยๆ
อืม
ค่ะ
ลูกค้าก็จะมีปัญหาเรื่องการจัดซื้ออะไรต่างๆนะเพราะว่า
ค่ะ
สินค้ามันอยู่กระจัดกระจายกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะก็เลยก็มีตอนเมื่อก่อนก็จะซื้อกันที่เพราะที่กล้วยน้ำไทยกับที่
ค่ะ
เยาวราชเนี่ยนะฮะทีนี้เราก็เลยอยากให้รวมเป็นจุดเดียวก็เลยมีแนวคิดว่าจะต้องใช้รถสักคันหนึ่งรถประเภทหนึ่งที่มันประหยัดและสามารถขนถ่ายได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็น รถสามล้อนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วในรถสามล้อเราก็เลยเปิดบริษัทหนึ่งเป็นกุศมัยมอเตอร์นะ
ค่ะ
อืม
ครับเพื่อเอารถสามล้อนี่มาจำห
ค่ะ
น่ายนะครับก็สำหรับในวงการอุตสาหกรรมและเกษตรในเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะหลากหลายธุรกิจในกุศมัยกรุ๊ปมีกุศมัยแบมบูกุ
ค่ะ
ครับ
ศมัยคิทเช่นแวร์แล้วก็กุศมัยออโต้ที่ออกมาล่าสุด
ครับ มอเตอร์กุศมัยมอเตอร์ครับผม
อ่า กุศมัยมอเตอร์ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
แบมบูนี่คือแน่นอนทำตะเกียบทำเกี่ยวกับไม้ไผ่ไม้จิ้มฟันยังทำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม้ไผ่ ครับ ทำอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ในคิทเช่นแวร์นี่คือใครเป็นลูกค้าของกุศมัยกรุ๊ปคะ
จริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าใน Kitchenware กับ
ค่ะ
แบมบูนี่ก็คือกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเคยซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องครัวไม้ไผ่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มาซื้อเกี่ยวกับ
ค่ะ
ABS เพราะมันทันสมัยขึ้น
อืม
ร้านอาหารเมื่อก่อนเป็น stand alone อยู่ข้างนอก
ค่ะ
มันก็ move เข้าไปในห้างมากขึ้นพอเข้าไปในห้างการใช้ไม้มันก็อาจจะไม่สะดวกในการล้างในการตากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยจะใช้เป็นพวกพลาสติกซะมากกว่าเพื่อความสะดวกกับ
ค่ะ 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 อืม
ร้านค้ากับร้านอาหาร
ลูกค้าก็คือร้านอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเฉพาะ
ทั้งประเทศนี่คือส่วนใหญ่ใช้ของเราหรือว่ายังไงคะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะคิดถึงเครื่องครัวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะซื้อจากญี่ปุ่นอย่างเดียวแ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ต่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
80%ของร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะซื้อกับกุศมัยกรุ๊ป
อือฮึ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้หมายถึงว่าขายเฉพาะในประเทศหรือว่ามีการส่งออกไปด้วยไหมคะ
อ๋อมีส่งออกไปทั่วโลกครับ
ค่ะ
นะร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วโลกนี่จะเป็นลูกค้าของเรา
อืม โอ้โฮอย่าง
อืม
ครับ
งี้ทำยังไงให้เขารู้จักปกติพอญี่ปุ่นอะไรๆก็ต้องไปซื้อญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เพราะเขาจะเน้นเรื่องวัตถุดิบต้อง
ใช่ครับ
อ้อ
เป็นต้นของประเทศ
ครับ
แล้วอย่างงี้
เขา
ทำยังไงคะถึงในการขยายตลาดไม่เฉพาะลูกค้าไทยที่ให้รู้ว่าไม่ต้องไปซื้อจากญี่ปุ่นแล้วรวมทั้งลูกค้าญี่ปุ่นด้วยที่แบบว่าลูกค้าต่างชาติ
ค่ะ
ครับ
ด้วยที่ทำยังไงให้มาซื้อกับเรา
คือจริงๆแล้วตอนนี้ ต้องยอมรับว่ายังมีบางท่านนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังนิยมไปซื้อญี่ปุ่นอยู่ทั้งที่ผลิตจากเมืองไทยส่งออกไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าฉลาดหรือโง่ไม่รู้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่ทีนี้คือที่เราจะบอกว่าเราสามารถทำกระจายข่าวไปเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งคุณภาพของเราดี
ค่ะ
นะครับ
อืม
ราคาของเราเนี่ยเทียบเท่าถ้าเกิดไปซื้อญี่ปุ่นสมมุติว่าซื้อญี่ปุ่น300เยน
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อในเมืองไทยซื้อกับกุศมัยกรุ๊ปเนี่ยแค่100เยนเอง
อือ
ค่ะ
ก็คือถูกกว่า2เท่า
ฮึ ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็เราราคาที่เราขายเนี่ยก็ใกล้เคียงกับราคาส่งออก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้1คุณภาพดี
อืม ค่ะ
2ราคาถูก
ค่ะ
อือฮึ
ก็ทำให้ปากต่อปากไปอันนี้คือตัวที่1ตัวที่ 2ก็เรามีการติดต่อผ่านสถานทูต
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไทยในต่างประเทศเพื่อกระจาย
ค่ะ
ชื่อเสียงของเราหรือว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับ ประวัติของเราออกไปนะครับแล้วก็อันที่3แล้วก็ผ่านสมาคมต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะมีให้เจโทรช่วยด้วย
ค่ะ
ให้ทาง สมาคมเกี่ยวกับเชฟญี่ปุ่นนะครับหรือว่าร้านอาหารญี่ปุ่นในต่างประเทศเนี่ยช่วยเราก็ไปสมัครเป็นสมาชิกหรือเป็นกรรมการด้วยนะครับในอังกฤษนี่เราก็เป็นกรรมการอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
รายการ Eat Japan นะครับเราก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
กรรมการแล้วก็ สมาชิกส่วนใหญ่ก็คือเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งหมด
อ๋อ
ครับเขา
อืม
ค่ะ
ก็จะรู้จักเราค่อยๆซึมเข้าไปนะครับ
ค่ะ คือชื่อของเราก็ได้รับการยอมรับในวงการอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่เพียงแค่ไทยหรือว่าหลายๆประเทศทั่วโลกคือญี่ปุ่นก็ยังมาสั่งสินค้าของกุศมัยกรุ๊ปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึค่ะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปเรียกได้ว่า
อืมค่ะ
ในหลายๆส่วนของประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ในประเทศไทยนี่ใหม่ๆนี่เราจะต้องแบบว่าไป
ค่ะ
เข้าหาลูกค้าเองไหมคะเพื่อที่จะแนะนำสินค้าของเราไปรู้จัก
คือการในประเทศไทยก็คือจะก็ต้องมีพนักงานขายเข้าไปติดต่อฝ่ายจัดซื้อแ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต่ในขณะเดียวกันตัวผมเองก็จะทำประชาสัมพันธ์หรือ PR
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านสมาคมพ่อครัวไทย
ค่ะ
อือฮึ
ผ่านชมรมพ่อครัวไทยญี่ปุ่นซึ่งผมก็เป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นกรรมการอยู่
ค่ะ อะฮะ
ก็คือสนับสนุนให้พ่อครัว
อืม
มีชื่อเสียง
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนในการที่เพิ่งจัดไปก็มีการแข่งขัน
ค่ะ
นะฮะทำซูชิซึ่งผมเป็นกรรมการตัดสินอยู่คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสนับสนุนให้พ่อครัวไทยเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
อืม
ค่ะ
เลยอาจจะเราจะออกใบ cer ให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กับพ่อครัวไทยเพื่อเวลาสามารถจะไปเทียบเท่าหรือไปแข่งขันหรือไปทำงานในต่างประเทศได้
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะจากการขยายธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาแสดงว่าเรามีฐานลูกค้าจากกลุ่มหนึ่งจากกุศมัยแบมบูอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะที่เราขายตะเกียบค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็มาจากฐานลูกค้าเดิมแล้วก็ขยาย
ค่ะ
ค่ะ
มาเรื่อยๆครับ
ค่ะทีนี้พอมาเล็งเห็นว่าขยายเป็นกุศมัยมอเตอร์
อืม
ครับ
เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยนะคะนอกเหนือจากที่เรียกได้ว่าในเรื่องของการขนส่งแล้วอะค่ะการที่ขยายตรงนี้มานี่คือมี
ครับ
เอามาเกี่ยวข้องกับเรื่องในแวดวงของอาหารญี่ปุ่นยังไงได้เพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือรถของเราเนี่ยเป็นรถสามล้อจริงแต่ว่าไม่ใช่แบบสกายแล็บหรือว่ารถ
ค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กๆ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารถของเราไม่ได้เน้นมันมาเพื่อรับส่งผู้โดยสาร
ค่ะ
ค่ะ
ในการรับจ้างไม่ใช่เรามาเน้นในการบรรทุก
ค่ะ
ทีนี้บรรทุกในส่วนหนึ่งบรรทุกเสร็จก็สามารถค้าขายได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในด้านการค้าเนี่ยก็คือเราก็จะมารวมกับเอาจุดแข็งของบริษัทก็คือเครื่องครัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บวกรถนะครับ
ค่ะ
รวมกันก็สามารถทำเป็น kiosk รถ kiosk ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีเครื่องครัวอยู่ในรถ
ค่ะ
นะฮะทีนี้เครื่องครัวอยู่ในรถก็ควรจะทำอะไรควรจะทำจุดแข็งของเราก็คือ เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่น แล้วก็คิดเป็น
อืม
concept ว่าเป็น concept ของรถ kiosk ขายซูชิ
ค่ะ
ค่ะ
ขายเทปันยากิ
อ๋อ
ขายยากินิคุนะขายข้าวหน้าญี่ปุ่นนะขายถั่วแดงเกล็ดหิมะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จากเมื่อก่อนแบบว่าขายอุปกรณ์
อืม
ครับ
ตอนนี้แบบเพิ่มเติมที่จะเป็นขายอาหารขึ้นมา
ครับ
อ๋อค่ะ
ต้องถามในส่วนที่มาทำรถเนี่ยค่ะคิดยังไงถึงทำเองอะคะทำไมเราถึงไม่แบบว่าเอาบริษัทอื่นมาร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วมันก็เป็นจิ๊กซอว์นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีจิ๊กซอว์ภาพสุดท้ายซึ่งเป็นอยู่ในสมองผมนะ
ค่ะ
ซึ่งเปิดเผยไม่ได้นะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะซึ่ง
ค่ะ
รวมกันก็เป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเป็น kiosk แต่ที่ kiosk เราก็มาพบว่าเรามีจุดอ่อน
ค่ะ
จุดอ่อนก็คือเราไม่ได้ชำนาญในการทำอาหารญี่ปุ่นจริงๆ
ค่ะ
นะจึงต้องมีจากจุดนี้ไปก็ต้องเริ่มหาพันธมิตร
ค่ะ
นะฮะหาพันธมิตรจากเพื่อมากลบจุดอ่อนของเราพันธมิตรที่เรา
ค่ะ
ไปดูก็คือว่า จากไหนก็จากชมรมที่เราไปช่วยเขาแหละชมรมพ่อครัวไทยญี่ปุ่นซึ่งมีพ่อครัวอยู่250 คนนะฮะเราก็ไปคุยไปคบหาอยู่ประมาณ3ปีนะครับก็ช่วยเหลือเขาเป็นสปอนเซอร์เขาช่วยจัดการแข่งขันอะไรต่างๆก็
อืม ค่ะ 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 อืม
เราก็จะคบแต่คนดีๆนะคบคนเก่งๆ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะก็หาคนเก่งๆที่มีศักยภาพมาร่วมแล้วก็เปิดเป็นบริษัทขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทกุศมัย แคทเทอริงนะครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อมาทำ kiosk นี้โดยตรงครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
กุศมัยแกตเตอรี่นี่คือก็ต่อยอดมาจากมอเตอร์ที่ทำเป็นรถอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วในกุศมัยแกตเตอรี่นี่จะมีธุรกิจอะไรเกิดขึ้นมาใหม่คะ
ส่วนกุศมัยแคทเทอริงก็คือจะมีหลักก็คือนำจุดเด่นของเชฟนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเชฟเกษมศักดิ์นะฮะซึ่งเป็นประธาน
ค่ะ
ชมรมพ่อครัวไทยญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
นำจุดเด่นและก็ความสามารถของ